เราเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่รับชมในไลฟ์สดแล้วก็สวัสดีทุกท่านที่มาชมย้อนหลังนะคะ วันนี้คุณหมอก็จะมา แนะนำมาสอนคุณแม่จัดการเอ่อเรื่องจัดการอารมณ์เนาะของลูกวัยทองนะคะวัยทองก็วัยวัยสองสามขวบเนี่ยค่ะขวบกว่าสองขวบเนี่ยก็คือเอ่อเป็นวัยที่ค่อนข้างจะเรียกว่ามีความยากลำบากเนาะคุณหมอตัวคุณหมอเองเนี่ยเข้าใจดีเพราะว่าน้องเดนนี่ก็เพิ่งผ่านวัยทองมานะคะก็ช่วงที่ลูก ขนาดลูกของคุณหมอเองเนาะ ที่คิดว่าในความเข้าใจของแม่เนี่ยก็คิดว่าลูกเป็นคนที่ไม่ได้ดื้อไม่ได้ซนไม่ได้เป็นเด็กเลี้ยงยากอะไรเนาะแต่อาจจะต้องแบบต้องการการปรับตัวนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอถึงช่วงวัยทองนะคะก็ทำ คุณหมอเหงื่อตกเหมือนกันนะคะเหงื่อตกแบบปาดไปหลายรอบเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วก็ก็ต้องคล้ายๆกับคุณแม่หลายท่านนะกลับมานั่งคิดว่าฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่าฉันมี step ไหนที่ฉันพลาดไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเข้าใจอารมณ์เลยว่าเออมันเลี้ยงยากจริงๆเนาะแบบวัยทองเนี่ยแล้วอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชแต่ละวัน ที่เขาแสดงกับเราเนี่ยมันก็ หลากหลายเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะก็เลยคิดว่า เข้าใจคุณแม่แม่หลายท่านนะคะที่กำลังเลี้ยงลูกวัยทองเนาะ ก็เอาตัวอย่างเอาตัวอย่างปัญหาใน inbox มามาอ่านให้ฟังก่อนกันละกันนะคะอ่าก็คือ คนนึงเลยนะคะก็เอาคุณหมอแบบสรุปให้ฟังก็แล้วกันเนาะว่าประมาณขวบกว่าไม่รู้เอ่อลูกอ่ะชอบ ไม่ไม่แน่ใจว่าลูกลูกปกติหรือเปล่าเนาะคุณแม่บอกว่าคือลูกอ่ะชอบอาละวาดมากเลยแล้วก็ ถ้าถ้าแม่ถ้าแม่แบบจะไปทำอะไรแล้วแม่ห้ามอย่างเงี้ยเขายิ่งจะต่อต้านนะคะแม่ก็ไม่เข้าใจว่าเออบางทีก็ก็แม่ก็ดุแล้วพอเขาต่อต้านก็เหมือนกับว่าเออแบบไม่ไม่เล่นกับแม่แล้วไม่นอนกับแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ อ่า เป็นอย่างนี้บ่อยๆนะคะส่วนอีกคนนึงก็คือลูกขวบกว่าเหมือนกันขวบปลายนะคะชอบไปแหย่ปลั๊กไฟมากเลยแล้วแม่ก็อุตส่าห์สอนอุตส่าห์บอกว่าไม่ได้นะมันอันตรายอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะแต่ลูกก็ยังไปนะคะแล้วก็เหมือนแบบยิ่งแม่ยิ่งห้ามก็เหมือนเหมือนยิ่งไปคราวนี้คุณแม่ก็รู้สึกว่าท้อใจมากเลยบางครั้งเนี่ยก็มานั่งแบบเรียกว่านั่งเครียดนั่งร้องไห้เลยนะคะว่าทำไมลูกถึงไม่เชื่อเนาะก็ อันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างว่าเออมีหลากหลายมากเลยเนาะปัญหาในเรื่องของวัยทองก็สรุปว่าวัยนี้นะคะวัยสองสามขวบวัยขวบกว่าแล้วเอาไปหนึ่งถึงสามขวบเนี่ยอืมก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นวัยทองเนาะวัยทองวัยเขาเรียกว่าเราเรียกภาษาไทยว่าวัยทองถ้าภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า <laughs> น่ากลัวน่ากลัวเนาะ terrible two นะคะคือ เอ่อคือเป็นวัยที่น่ากลัวมากเป็นวัยสองขวบที่น่ากลัวมากเขามีการเปลี่ยนแปลงอารมณ์เยอะถ้าโดยตามพัฒนาการก็คือแน่นอนนะคะสมองสมองของเขาเนี่ยก็ยังเรียกว่าอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์เหตุผลนะคะอารมณ์เนี่ยก็กำลังพัฒนาเราก็ยังพัฒนาไม่ได้ดีส่วนเหตุผลไม่ต้องพูดถึงนะคะอ่าวัยนี้ไม่ได้เข้าใจอะไรเหตุและผล แบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วค่ะดังนั้นนะคะอย่างเคสที่คุณแม่ที่เมื่อกี้เราให้ฟังว่าแม่ก็อุตส่าห์ลูกไปดึงปลั๊กไฟไปเดี่ยปลั๊กไฟแม่ก็อธิบายเหตุผลมันอันตรายอย่างนั้นอย่างนี้ลูกลูกลูกก็ไม่ฟังเลยก็เป็นเพราะว่าสมองส่วนหนึ่งนะคะเขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเหตุผลละค่ะเด็กวัยนี้แต่ว่าเราจะสอนได้ยังไงเราก็มีเทคนิคการสอนนะคะเดี๋ยวคุณหมอก็จะค่อยๆอธิบายไป แล้วก็อีกปัญหาอีกหลายๆบ้านก็คือเอ่อเวลาไม่ได้ดั่งใจ ก็จะอาละวาดก็จะร้องกรี๊ดบางคนก็ลงไปนอนกลิ้งกับพื้นใช่ไหมคะมีบ้านไหน <laughs> ไหนที่ดูๆกันอยู่เนี่ยนะคะอ่ะบ้านไหนที่ลูกกำลังไปวัยทองหรือว่าบ้านไหนผ่านวัยทองมาแล้วมีอาการอาละวาดแบบไหนหรือว่ามีอารมณ์รุนแรงแบบไหนหรือว่าอารมณ์แบบเอ่อที่คุณแม่รู้สึกว่าปวดหัวยังไงบ้างลองพิมพ์กันมาให้คุณหมอฟังสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้ไปต่อกันว่าแต่ละบ้านเนี่ยปัญหาเป็นยังไงนะคะโอ้ค่ะสวัสดีค่ะคุณคุณครูมุ้งมิงคุณแม่โจคุณแม่โจนะคะบอกว่าลูกวัยขวบเจ็ดเดือนค่ะอ่ามาฟังกันนะคะเดี๋ยวเราจะได้เอาไปจัดการอารมณ์ลูกกันค่ะคุณแม่ นู นูริดานะคะลูกสามขวบครึ่งค่ะชอบต่อต้านชอบชอบทำสิ่งตรงกันข้ามอืมนี่แหละค่ะ อยู่โรงเรียนตั้งใจงานที่ครูให้ดีค่ะแต่กลับมาบ้านลีลาเยอะไม่ยอมทำเหมือนกับที่โรงเรียนอาจจะคล้ายๆกันนะคะ อันนี้เป็นคุณแม่ปณิดาขวบจะเดือนงอแงขั้นสุดเอาแต่ใจมาก ใช่ค่ะเอาแต่ใจมากคุณแม่อรุณีนะคะสองขวบเก้าเดือนชอบโยนของใส่พี่สาวค่ะแล้วก็ชอบตีพี่ด้วยนี่ อ่าคุณแม่คุณแม่ทอคุณแม่ครูมุ้งมิงสามขวบครึ่งนะคะคุณแม่บิวตี้ว่าผ่านมาแล้วค่ะดีใจด้วยค่ะก็จะเป็นการจัดการของวัยต่อไปเนาะก็สรุปว่าที่เราเจอกันบ่อยๆก็อย่างที่ที่ ที่คอมเมนต์คอมเมนต์กันมานะคะต่อต้านมั่งล่ะ ชอบอยากจะทำอย่างที่ เราเราไม่ให้ทำมั่งล่ะแล้วก็ตีอาละวาดนะคะแล้วก็เอาแต่ใจอันเนี้ย เป็นพฤติกรรมที่เราเจอกันบ่อยๆเลยเนาะคราวนี้ก็ มาเข้าถึงวิธีการจัดการกันค่ะอย่างแรกเลยเดี๋ยวหมอก็ต้องบอกก่อนนะว่าพัฒนาการของเด็กแต่ละวัยนะคะเรา back to basic กันนิดนึงให้เหมาะกับการมาชมไลฟ์หมอพัฒนาการเนาะ <laughs> ก็พัฒนาการเด็กแต่ละวัยไม่เหมือนกันเนาะขวบนึงเนี่ยขวบปีแรกเนี่ยก็จะเป็นวัยที่ยังไม่ค่อยอะไรมากมุ้งมิ้งฟุ้งฟิงเนาะนอนอยู่กับที่แล้วก็อาจจะแค่คลานแค่เกาะยืนเกาะเดินเดินก็แค่ต่อแต่ต่อแต่อย่างเงี้ยนะคะแต่วัยนั้นก็คือเป็นวัยที่แบบเป็นวัยที่เริ่มสร้างความมั่นใจเริ่มสร้างความ เอ่อเรียกว่าสร้างความเชื่อใจในโลกใบนี้สร้างความผูกพันกับพ่อแม่คนเลี้ยงใช่ไหมคะก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่พอเด็กเริ่มผ่านวัยขวบปีแรกไปแล้วก็จะเข้าสู่ขวบปีที่สองที่สามนะคะขวบปีเนี้ยก็จะเป็นวัยที่เด็กเขาภาษาทางการแพทย์เขาเรียกว่ามีความเป็นตัวของตัวเอง autonomy นะคะก็คืออยากจะทำอะไรด้วยตัวเองอยากจะเรียนรู้ว่าศักยภาพของตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้างมีความสามารถจะทำได้แค่ไหน ฉันทำได้แค่ไหนแล้วก็ ฉันเนี่ยเป็นใครเนาะมองแบบเรียกว่าค้นหาตัวตนของตัวเองนะคะว่า ทำได้แค่ไหนแล้วฉันแบบควบคุมโลกนี้ได้แค่ไหนด้วยเนาะเออมันก็เชื่อมโยงไปถึงเขาชอบเอาแต่ใจชอบอาละวาดแทนทรัมนะคะเนี่ยค่ะก็คือมันมันก็มีที่มาที่ไปของพฤติกรรมอารมณ์พฤติกรรมที่เด็กเด็กแสดงออกอารมณ์ที่เด็กแสดงออกนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าพอถ้าเราเข้าใจแล้วอ่ะเดี๋ยวเราก็ค่อยๆมาดูวิธีการจัดการไปอันนี้คือเบสิกเนาะว่ามันเป็นตามพัฒนาการที่เด็กอาจจะมีพฤติกรรมมีอารมณ์การแสดงออกแบบนี้นะคะคราวนี้เนี่ยพอลูกแสดงออกนะคะก็คือเดี๋ยวเรามาพอยที่ปัญหาเลยว่าอ่ะเมื่อเกิดปัญหาเราควรเราจะทำอะไรได้บ้างเราจะปรับกันยังไงได้บ้างนะคะอย่างแรกเลยเมื่อลูกแบบเกิดปัญหาอย่างเช่นอะไรนะตีพี่หรือว่าอย่าปลั๊กไฟหรือว่า ดื้อหรือว่าอยากจะทำอะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็คือเราต้องดูก่อนว่า อ่า ก่อน เหตุการณ์นั้นน่ะก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ว่าเขาจะเขาอาละวาดหรือเขาโวยวายหรือเขาร้องไห้หรือว่าเขาตีพี่เนี่ยมันมีอะไรเป็นต้นเหตุหรือเปล่ามันมีอะไรเป็นเหตุนำหรือว่ามีอะไรมีเหตุการณ์อะไรอยู่ก่อนหน้านั้นหรือเปล่านะคะเพื่อว่าเราก็จะได้แยกแยะได้ถูกว่ามันเป็นพฤติกรรมที่เราควรจะจัดการประมาณไหนเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่าเป็น วัยเนี้ยเป็นวัยที่เขาอะต้องการเรียนรู้ว่าเขาอะทำอะไรได้มากแค่ไหนใช่ไหมคะแล้วเขาก็ยังต้องเรียนรู้เรื่องการจัดการอารมณ์ตัวเองซึ่งเขาไม่ได้รู้มาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วล่ะวัยเนี้ยเราอาจจะต้องเป็นคนช่วยเขานะคะ อ่ะพอเราเราก็ คือเราจะต้องดูนิดนึง ว่ามีอะไรเป็นเหตุนำอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าเดี๋ยวหาตัวอย่างก่อน อ่าสมมติว่าเขาร้องไห้อาละวาดใช่ไหมคะคุณแม่ท่านเมื่อกี้บอกว่าเอาแต่ใจถ้าเกิดว่าไม่ได้ดั่งใจก็จะร้องไห้อ่ะสมมติว่า อ่า เขาร้องไห้ไม่ได้ดั่งใจแล้วเขาร้องไห้เราก็ไปดูว่าอะไรที่เขาอยากจะได้ดั่งใจเนาะเพราะส่วนใหญ่เราอยู่กับเขาเราจะรู้อยู่แล้วล่ะเช่นเขาอาละวาดเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะเขาอยากจะเอา มือไปแหย่ปลั๊กไฟ อ่ะแล้วคนเนี้ยแม่ไม่อนุญาตให้แหย่แม่ก็ไปดึงออกมาหรือว่าแม่ก็บอกว่าอย่าหยุดอะไรแล้วอ่าก็คือห้ามนั่นแหละเนาะอ่ะถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือ เราก็วิเคราะห์กันเนาะเด็กอ่ะน่าจะอยากรู้ว่าในปลั๊กนั้นมีอะไรแหย่ได้ไหมซึ่งถ้าวิเคราะห์โดยรวมก็คือมันอันตรายใช่ไหมคะ มีบ้านไหนจะยอมให้ลูกเอามือไปแหย่ปลั๊กไฟไหมคะ ถามร้อยบ้านก็คงไม่มีเนาะก็คงจะตอบทั้งร้อยบ้านว่าไม่มีเราไม่อนุญาตใช่ค่ะดังนั้นนะคะถ้าเราวิเคราะห์แล้วว่าเหตุการณ์นำน่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่อันตรายหรือว่าเป็นเป็นสิ่งที่อันตรายเป็นสิ่งที่เรายอมรับไม่ได้ อันนี้เราจะไม่ยอมให้เด็กทำ เนาะเพราะว่า มันอันตรายทำไม่ได้ทำแล้วเกิดอันตรายถึงชีวิตอ่ะอันนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่งนะคะว่า แยกแยะจากพฤติกรรมเหตุนำว่า ถ้ามันอันตรายเราก็จะไม่ยอมเพราะว่ามันจะมีกรณีที่สองก็คืออย่างที่บอกเนาะเราต้องแบบเลี้ยงปรับตามพัฒนาการด้วยคือบางอย่างไม่ใช่ว่าจะไม่ให้ทำไปหมดเนาะก็ถ้าเกิดอนุญาตให้ทำได้เพื่อให้เด็กเกิดการเรียนรู้เรียนรู้สิ่งแวดล้อมเรียนรู้ความสามารถศักยภาพของตัวเองอะไรพวกเนี้ยนะคะเราก็เราก็อาจจะอนุญาตได้อันนี้ ในแง่ของการ บริบทเหตุการณ์ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจัดการอารมณ์จะเป็นข้อต่อไป ก็คือถ้าสมมุติว่าอีกเป็นอีกบริบทหนึ่งเช่น ถ้าเขาร้องไห้อาละวาดโวยวายเอาแต่ใจเพราะว่าแม่ขัดใจที่เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นคือเขาเดินไป ในห้องน้ำแล้วก็เอามือไปตีเนาะบางคนก็เดินมันก็ผ่านเด็กประมาณขวบกว่าสองขวบเนี่ยก็คือเริ่มอยากเล่นน้ำเนาะไปเล่นเอามือไปตีน้ำในกะละมัง แล้วก็มันก็เลอะเทอะแล้วมันก็มันก็เปื้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าไปเล่น กองดินกองทรายแบบเนี้ยคือไปขุดดินเล่นไปปีนป่ายไปเล่นโคลนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถ้าเป็นลักษณะนี้แล้วคือคุณแม่อยู่ด้วยเนาะคือเด็กอะเล่นมันเลอะปัญหาคือมันเลอะ มันเลอะเทอะแต่ว่ามีผู้ใหญ่อยู่ด้วยอยู่ในสายตาถ้าเป็นลักษณะนี้เราก็อาจจะ อนุญาตให้เขาทำได้นะคะก็คือ ยอมให้ทำเพื่อให้เด็กเรียนรู้ว่าคือการเล่นแบบแตะตีน้ำหรือว่าการเล่นดินเล่นทรายเนี่ยมันเป็นการเล่นเพื่อพัฒนาสมองของเด็กวัยนี้เนาะวัยวัยประมาณน้อยกว่าสองขวบเนี่ยคือการการใช้ประสาทสัมผัสต่างๆในการเล่นในการจับในการสัมผัสในการเนี่ยมันคือการเรียนรู้นะคะซึ่งสังเกตว่าเด็กหลายๆบ้านจะชอบตีน้ำก็คือ เป็นพัฒนาการอย่างหนึ่งของเด็กนะเนาะ ถ้ามันไม่ได้แย่เกินไปเนาะแม่สามารถดูได้อยู่ในสายตาแล้วก็เล่นเสร็จพาไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดได้อย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะอนุโลมให้เล่นได้นะคะเนี่ยค่ะก็คือให้คุณแม่ วิเคราะห์สถานการณ์แบบนี้ค่ะเพื่อว่ามันก็จะได้มีเหตุการณ์ที่เราโอเค ห้ามอีกเหตุการณ์ที่เราโอเคอนุญาตเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกเรากลับไปที่พัฒนาการนะคะว่าถ้าวัยเนี้ยถ้าเราห้ามมากเกินไปคือเด็กก็ไม่ได้ทำอะไรเลยพอเด็กไม่ได้ทำอะไรเลยเด็กก็รู้สึกว่าหนึ่งอ่ะไม่มีตัวตนเนาะฉันเอ๊ะตัวของฉันทำอะไรได้บ้างเอ๊ะฉันทำอะไรไม่ได้หรือทำแล้วอันนี้ก็แม่ก็ไม่ให้ทำนี่ก็ไม่ให้ทำแล้วจริงๆอีกอย่างนึงก็ทำให้เกิดอาการต่อต้านด้วยเพราะว่าเขาอยากรู้อ่ะเขาอยากเรียนรู้เขาอยากรู้ว่าไอเนี่ยมันคืออะไรแล้วฉันอ่ะทำได้แค่ไหนจับได้ไหมแตะได้ไหมหรือว่าเอามาอมมาเลียได้ไหมอ่ะถ้ามันถ้าถ้ามันทำทำแล้วก็โดนห้ามทำแล้วก็เออไม่ได้ไม่ได้มันก็รู้สึกว่าอยากจะลองดูจังเลยอะไรเงี้ยนะคะก็เกิดอาการต่อต้านว่าเอ๊ะทำอะไรก็ไม่ได้เราก็เออต่อต้านแม่ไปอย่างเงี้ยเนาะ ดังนั้นก็คือเพื่อให้อ่าเด็กเนี่ยเติบโตตามพัฒนาการและ เราก็ได้ให้ลูกได้เรียนรู้ด้วยนะคะก็อาจจะต้องปรับข้อแรกก่อนนะคะว่าเราปรับดูก่อนว่าเหตุนำเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เราอนุโลมได้ไหมเนาะเราอนุญาตได้ไหมนะคะเพราะว่าวัย วัยเล็กนะคะเรา เรื่องการฝึกวินัยอันนี้เป็นเรื่องของการฝึกวินัยอย่างหนึ่งก็คือให้รู้ว่าขอบเขต ความสามารถในการทำได้การเรียนรู้ของเขาเนี่ยทำได้แค่ไหนแล้วก็อันไหนทำไม่ได้เราก็ให้เขาได้เรียนรู้เช่นอันตรายไม่ได้ อ่าอันนี้เลอะเทอะหน่อยทำได้แต่ว่าก็ต้องมีเงื่อนไขว่าต้องไปทำความสะอาดต้องเอ่อ เล่นเสร็จก็ต้องเก็บนะอะไรประมาณนี้เนาะก็อันนี้ข้อที่หนึ่งนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ต้อง ดูก่อนว่า เหตุการณ์เหตุนำนั้นก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์มีอะไรเป็นเหตุนำแล้วก็เพื่อเราจะพิจารณาว่าอาจจะไม่ใช่ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งต่อไปเราพอจะอนุญาตให้เขาทำได้ไหมหรือว่าตกลงกันใหม่เนาะ ข้อต่อไปนะคะพอไปถึง เหตุการณ์แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ก็หน้างานก็จะแบบเออไปแล้วค่ะร้องอาละวาดโวยวายทำขว้างปาข้าวของบางคนตีพ่อตีแม่ด้วยนะคะน้องเรนนี่ก็เคยเป็นเหมือนกันแบบตีตีอะตีตีเหมือนเขาแบบอารมณ์ไม่ดีเขาเขาเขาหงุดหงิดมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาหงุดหงิดมากเหมือนเหมือนแบบคนเป็นบ้าน่ะถ้าเกิดว่าเป็นคนโตหรือว่าเป็นผู้ใหญ่อาการแบบนี้ก็คือแบบเสียสติอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าพอเป็นเด็กอะเราก็เข้าใจได้ว่าเออเขาก็คือเขายังเด็กอยู่การจัดการอารมณ์เขายังไม่ดีเนื่องจากสมองเขายังพัฒนาไม่ดีนะคะดังนั้นสิ่งที่เราจะช่วยเขาได้ก็คืออย่างแรกเลยคุณพ่อคุณแม่ต้องนิ่งก่อนนะคะเวลาที่ลูกอาละวาดโวยวายเนี่ย คือจะยังไงก็ตามเนาะถึงเราจะโกรธจะหงุดหงิดไปกับลูกแล้วอะแต่เราก็ยังต้องพยายามนิ่งนะคะเพราะว่าเวลาที่เขาจัดการอารมณ์เนี่ยเขาจะดูผู้ใหญ่เขาจะดูคนรอบข้างเป็นหลักนะคะเราก็ต้องนิ่งก่อนแล้วก็อย่างที่สองเนี่ย อ่าถ้าเขาทำอะไรเราก็กอดเขาไว้นะเช่นแบบเขาขว้างปาเข้าของหรือเขาตีพ่อตีแม่หรือว่าเขาตีพี่อย่างเงี้ยนะคะเราจะจับมือไว้หรือว่าเอาเอาจับเขามากอดแล้วก็พูดสั้นๆก่อนนะคะว่า ทำไม่ได้เนาะตีไม่ได้ อ่าแล้วก็ตามด้วย อารมณ์ที่เขากำลังเกิดอยู่ตอนนั้นนะคะเช่นหนูหงุดหงิด หนูหงุดหงิดที่แม่ไม่ให้เล่นอันเนี้ย แต่หนูตีแม่ไม่ได้นะลูก หนูกำลังโกรธแม่ที่แม่ห้ามไม่ให้ หนูแหย่ปลั๊กไฟ แต่ตีพี่ไม่ได้นะคะ อ่ะก็พูดสั้นๆกระชับแล้วก็ น้ำเสียงก็แบบราบเรียบนะคะพยายามไม่เสียงดังไม่ใส่อารมณ์เนาะอ่ะก็คือประมาณนี้แล้วก็พูดสักสองสามครั้งแล้วก็กอดเขาไว้แล้วก็นิ่งๆ ถ้าเขายังโวยวายอยู่อีกเราก็อาจจะพูดต่อนะคะว่า โอเคแม่เข้าใจว่าหนูกำลังโกรธเดี๋ยว แม่อยู่ตรงนี้แหละกอดอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวถ้า หายโกรธแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน สังเกตนะคะว่าเวลาที่คุณหมอแนะนำเนี่ยจะยังไม่ได้แนะนำว่าอธิบายเหตุผลเนาะว่ามันอันตรายอย่างนั้นมันไม่ดีอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่คนมีอารมณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เนาะเขาก็จะไม่ค่อยฟังเหตุผลอยู่แล้วคนนี้เด็กเนี่ยโอ้สมองของเขาก็ยังไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะพัฒนาเรื่องเหตุและผลอยู่แล้วด้วยนะคะก็ดังนั้นช่วงที่เขามีอารมณ์เนี่ยเราก็จะยังไม่พูดถึงเหตุผลเราจะพูดถึงแค่อารมณ์ การพูดถึงอารมณ์เนี่ย มันมีประโยชน์ยังไงมันมีประโยชน์ในแง่ที่ว่าพอระยะยาวเนี่ยคือตอนแรกๆก็อาจจะงงๆเนาะลูกอาจจะเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งก็ยังจะดิ้นเยอะดิ้นนานอยู่หรือว่าเป็นนานอยู่นะคะคุณพ่อคุณแม่มีหน้าที่เดียวก็คือมีหน้าที่ใจเย็นแล้วก็รอรอให้เขาสงบเนาะแล้วก็ถ้าจะพูดก็พูดแค่นั้นทำไม่ได้หนูกำลังมีอารมณ์อะไรก็พูดประมาณนั้นเพราะว่า เด็กอะค่ะตอนแรกนี่ที่เขามีอารมณ์เนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกค่ะว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น เนาะแต่ถ้าเกิดเวลาเราเราพูดสะท้อนอารมณ์พูดบอกอารมณ์กับเขาไปเนี่ยว่าหนูกำลังโกรธหนูกำลังหงุดหงิดหนูกำลังหิวหนูกำลังง่วง อะไรเงี้ย อะไรก็คือเท่าที่เราจะเดาได้นะคะอ่ะ พูดไปเด็กเขาจะค่อยๆเชื่อมโยงได้ว่าอ๋อแบบนี้คือกำลังโกรธแบบนี้คือกำลังเสียใจแบบนี้คือกำลังกลัวอะไรพวกเนี้ยเนาะ ไปสักเรื่อยๆอะค่ะเป็นเอ่อบางเด็กบางคนก็ ปีนึงบางคนก็สองปีเขาก็จะเริ่มจับอารมณ์ได้จับอารมณ์ตัวเองได้นะคะแล้วในที่สุดพอพัฒนาการทางภาษาดีแบบสามขวบสี่ขวบอย่างเงี้ยพัฒนาการทางภาษาก็เริ่มดีใช่ไหมคะเขาก็จะเริ่มบอกอารมณ์กับเราได้นั่นแหละค่ะก็คือแสดงว่าเขาเริ่ม จัดการอารมณ์ได้ระดับหนึ่งแล้วเนาะแล้วเราก็ก็ค่อยฝึกเขา step ถัดไปค่ะก็คือการที่เรา สอนให้ลูกรู้จักอารมณ์ด้วยการเราอ่ะชี้ให้เขาเห็นว่าเขากำลังเกิดอารมณ์อะไรเนี่ยมันก็จะช่วยเขาได้นะคะว่าเออหนึ่งอ่ะรู้อารมณ์นะคะแต่ว่าการจัดการอารมณ์เนี่ยมันต้องใช้เวลาเนาะก็ก็อย่างที่บอกเด็กเด็กแต่ละคนไม่ไม่เท่ากันบางคนก็ หายเร็วบางคนก็หายช้าอะไรเงี้ยก็สิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องนิ่งแล้วก็รอนะคะคราวนี้อีกอย่างหนึ่งบางคนก็โหคุณแม่คุณพ่อก็ใจจะขาดตายนะคะโหเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะหยุดร้องเนี่ยหรือว่าแบบเอ่อยิ่งพูดยิ่งร้องก็มีใช่ไหมคะอีกวิธีหนึ่งที่เราก็ใช้ได้ผลในเด็ก วัยนี้ก็คือใช้วิธี หลอกล่อค่ะเบี่ยงเบนความสนใจเนาะเบี่ยงเบนความสนใจไปเลยว่า ไม่ให้เล่นน้ำแล้วร้องไห้แล้วว่าหรือว่าไม่ให้เล่นปลั๊กไฟแล้วร้องไห้แล้วว่าแล้วก็จับมือหยุดแล้วก็ อ่ะแล้วก็ร้องใช่ไหมคะแล้วก็ล่อไปเลยว่าโอ้ไปดูนกดูไม้ไปเล่นตุ๊กตาไปเล่นจิ๊กซอว์ไประบายสีอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เทคนิคแต่ละบ้านแล้วแต่เด็กแต่ละคนว่าเขาชอบอะไรแล้วก็หลอกล่อไปแบบนี้นะคะก็จะช่วยได้เหมือนกันเนาะ เนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้หลักๆเนี่ยจะคล้ายๆกันนะคะไม่ว่าจะเด็กวัยไหนเพราะว่าบางบ้านเนี่ยเราไม่ได้ฝึกการจัดการอารมณ์มาตั้งแต่เล็กก็จะมีอาการอาละวาดไปจนถึงสี่ห้าขวบหกขวบอะไรเงี้ยก็ยังมีดังนั้นเมื่อไหร่ที่ลูกมีอาการอาละวาดเหล่านี้นะคะเราก็ใช้เทคนิคเนี่ยเบื้องต้นนี้คืออย่างนี้ก่อนแต่ถ้าสมมติเด็กเป็นเด็กโตเนี่ยเริ่มเข้าใจเหตุผลพอเขาอารมณ์สงบแล้วก็ค่อยพูดถึงเหตุผลแล้วก็พูดถึงข้อตกลงกันในครั้งต่อไปเสริมเข้าไปนะคะ โอเค พอได้ไอเดียหรือเปล่าเอ่ยมีท่านไหนเคยทำประมาณนี้บ้างหรือว่าท่านไหนยังไม่เคยทำคอมเมนต์มาให้ฟังหน่อยนะคะเดี๋ยวขออ่าน คอมเมนต์นิดนึง